สุภรัตน์หรือว่าหลวงเตี่ยนะครับหลวงเตี่ยท่านเจ้าอาวาสวัดบุตรดาครับเราได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานดิ่งทองสวนภูรีสอร์ทพร้อมด้วยเสี่ยเนาครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์แล้วก็หนุ่มโบ๊ทครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์วันที่ 6 7 8 นี้ครับที่วัดบุตรดาจังหวัดสิงห์บุรีครับโดยพี่เตลำไซครับทีมงานของเพชรยินดีของเราครับอ้าวตอนนี้คู่เอกยก 3 ครับ
ยกระดับขึ้นมาครับพยายามเบียดเข้ามาครับทางด้านของสิงห์เพชร แต่ว่าแข้งซ้ายของเพชรส่องแสงครับติดเบรกไว้ก่อนครับพยายามไม่ถึงตัวครับพอเตะได้แล้วเบิ้ลเลยเอ้าสิงห์เพชรขวาคืนก็ได้เหมือนกันครับ
มีแข้งเป็นอาวุธหลักทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าใครจะออกได้แม่นยำมากกว่ากันนะครับ เพชรส่องแสงถีบไว้สิงห์เพชรมีหมัดด้วยพยายามจะเดินชวนทะเลาะครับ พยายามจะตัดเวทีให้แคบครับ โอ้โหมีหมัดมาก่อนนะครับรอไม่ได้นะครับสิงห์เพชรคือจะออกต้องออกเลยครับเกี่ยวคืนได้ไหมคืนได้ไหมอ้าวแข้งขวาไปยังติดบังครับ
โอ้โหนี่ครับมา ดูครับมาออกอาวุธ นี่ถือว่า ไม่ประหยัดอาวุธกันเลยครับเอาวงในมาสิงห์เพชร แต่ว่าเพชรส่องแสงดูมาตีกันได้ไหมมันยังตีกันไม่ทันหัดครับจังหวะขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับ
แม่ความพยายามของสิงห์เพชรทำได้แล้วครับเนี่ยครับซ้ายเปิดทางแล้วก็จะจับในแต่พอจับในแล้วโดนกดยังตีไม่ได้ครับเดี๋ยวดูครับเบียดเข้าไปเรื่อยๆมีหมัดเอาโดนบอกศอกบวกมาเหมือนกันครับ
จังหวะแลกอาวุธกันใกล้ๆนี่แฟนมวยค้างฮือเลยนะครับตบด้วยฮุกซ้ายแข้งไปครับเพชรส่องแสงสิงห์เพชรก็มียับนำร่องมาก่อนนะครับ อาจารย์ปู่บุญล้อมดูแลครับววังพรมเดินมาครับ
โอ้โห
มีแย็บซ้ายนำทางมาครับซ้ายไปครับแข้งขวาคืนมาอาจจะต้องวัดกันที่แข้งสุดท้ายเลยครับคู่นี้
ชิงพอดี
โอ้โหดูครับแม่ไหน เหน็บเข้าไปเหน็บเข้าไปดู กรรมการแยกมาก่อนครับแล้วก็รางวัลเหมือนเดิมเพิ่มเติมมาจากคุณจิ้นเจเจครับเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ 30,000 บาทครับสนับสนุนโดยเจเจปอสาวหน้าครับพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นแจ้ง เจ้าหน้าที่ครับว่าเป็นแฟนรายการมวยของ True for You ช่อง 24 ครับรับส่วนลดมิกเซอร์ไปเลยครับ 50% ครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับขอบพระคุณนะครับคุณจิ้นเจเจครับ
บนเวทีครับ ชกดีมีรางวัลเอาแข้งขวาเกี่ยวโค้ง แม่เกมมาถึงตรงนี้ครึ่งทางครับบอกได้ตามตรงว่าอึดอัดดีเหลือเกินครับทางด้านของสิงห์เพชรแม้ว่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าไปครับแต่ว่าแข้งซ้ายแล้วก็ลูกจุกจิกครับโดยเฉพาะวงในกดแขนตั้งของเพชรส่องแสงนี่ทำให้สิงห์เพชรอึดอัดเหลือเกินครับออตรงนี้
ตีไปตื้อไปครับ สิงห์เพชรพอเดินแล้วก็เริ่มจะออกอาวุธได้เหมือนกันนะครับ คู่นี้นี่โอ้เบียดกันครับอ้าวแข้งขวาเบิ้ลไปคืนได้ไหมมาหมดยก
ฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองเหล่านี้ต้องขอบพระคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับวันนี้ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โทร 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอายกที่ 4 ครับเพชรมาลายเพชรส่องแสงครับ เปิดเกมเดินแล้วครับมา3ยกที่ผ่านมาครับวิธีการชกนั่นแหละครับทำให้สถานการณ์ยกนี้ออกมา ต้องอึดอัดแล้วก็ต้องเปิดเกมเดินเข้าไปครับฮอตมีหมัดขวาเปิดทาง
พยายามจะเดินบ้างนะครับเพชรส่องแสงครับถอยมา3ยกก็อาจจะดูอาวุธไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับคู่นี้นี่ใครเดินแล้วก็เหมือนจะทำผลงานได้ดีเลยนะครับอ้าวในล็อกมัดแม่สิงห์เพชรกดไว้ครับแข้งขวาเพชรส่องแสงคืนครับ คู่นี้นี่เชื่อว่าจะวัดกันถึงช่วงท้ายๆครับแม่ถ้าเป็นวิ่งแข่งก็ต้องเปิดภาพช้าตัดสินเลยครับพี่บอล
ครับมาอาจจะเฉือนกันกิ๊กสุดท้ายมาแต่ว่าฝ่ายแดงเขามีอัดฉีดมาด้วยครับแฟนๆใจดีบอกมีอัดฉีดเบื้องต้นไปก่อน 50,000 บาทคุณติ๊บฝ่ายแดง
อ้าวเอาละอาชีพมากำลังใจมีแข้งขวาไปแล้วครับเอาเกี่ยว สิงห์เพชรเกี่ยวแล้วก็ขวาคืนไปครับมา ตั้งรับก็จริงยกนี้สิงห์เพชรแต่ว่าจังหวะโต้จังหวะคืนนี่แน่นแน่นเน้นๆครับบอส
หมัดขวาจิ้มไปครับสิงห์เพชรคืนด้วยแข้งขวาคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็เป็นมวยถนัดขวาเหมือนกันครับเตะมามียับคืนโอ้โหแม่แทงดื้อๆเลยครับ
เสียบโอ้โห
โอ้โหดู ว่ากลางยก4แล้วครับ ว่ากรรมการโอ้ยขวาไป
ขวาอีกทีเอา
แต่ยังติดบังอยู่ครับเอาวงในดู จับได้แต่ว่าตีไม่ถนัดแล้วครับกรรมการแกะออกมาก่อนครับ ดู วงในยัดเข้าไป ยังไงยังไงวงใน มัน นี่ครับ
เหลี่ยมจับของสิงห์เพชรพยายามจะขึ้นคอครับเนี่ยครับพยายามจะขึ้นคอจับล็อก ให้มันดูทรงเหมือนได้เปรียบอะครับ มวยไทย5ยกนี้องค์ประกอบมันหลายอย่างต้องดูหลายอย่างครับ
เอาคืน
วงในก็อย่าไปคอพับคออ่อนด้วยนะครับ ชิงกันออกแข้งครับเพชรส่องแสงจิ้มหมัดมาแข้งขวาไปครับ สิงห์เพชรก็แทงคืนแทงมาวงในตีไปยัดมาเอาตีไป เหลี่ยมนี้พยายามจะขวางขวางขวางตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกเลยครับโอ้โห
มาตอนนี้ เดินเข้าไปสิงห์เพชร อ้าวแต่ว่านี่ครับเพชรส่องแสงรอดักอยู่อ้าวเหน็บเข้าไป วงในวงในวงใน <laughs> ติดมุมไปหน่อยครับ
โอ้โหไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือผิดครับ3ยกถอยมาเดินยก4นี่แม่ค่อนข้างอึดอัดครับขณะที่สิงห์เพชรเอง3ยกแรกเดินยก4มาถอยกลายเป็นดูดีไปเฉยเลยครับมา
นี่ครับ
ในช่วงท้ายปลายยกที่ 4 ครับ คู่นี้นี่วัดมามีเสียหลักเล็กน้อยครับสิงห์เพชรหมดยก 4 พักแป๊บเดียวครับ
มาเหมือนเดิมเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกับเข่าลอย 20,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับขอบคุณโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นขอบคุณคุณจิ้นเจเจครับเอาตามกันต่อเลยครับยกสุดท้าย
เอาเพชรส่องแสงเปิดเกมเดินครับเตะขวาโยนเข่าเข้าไปครับมาเข่าสองชั้นแล้วก็ตามด้วยหมัด สิงห์เพชรยังไงครับตั้งรับ บังไว้ก่อนจังหวะโต้มีไหมแม่จะออกก่อนไม่ได้ครับเพชรส่องแสงขยับแข้งขวาไม่ถึงพยายามจะเร่งเกมครับในยกสุดท้ายของเพชรส่องแสงครับ
อยู่ที่ยกนี้แหละครับว่าใครทำผลงานได้ดีมากกว่ากันครับ ในอดีตนี่เพชรส่องแสงเคยชนะไว้ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนครับเบิ้ลแข้งขวาไปครับเพชรส่องแสง หลุดหลวมนิดเดียวไม่ได้ครับยกสุดท้ายมีความสำคัญมากครับ บังได้ครับสิงห์เพชร ชกในเกมของตัวเองนะครับตั้งรับแต่ว่ารับอย่างเดียวไม่มีคะแนนต้องโต้ด้วยนะครับ
ครับนี่ครับระดับมวยเอกมวยมีเกรดนะครับไม่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวจะหลวมครับก็ขยับเปิดเกมครับ อ่ะนี่ครับ เจ้าเพชรส่องแสงเดินเดินสลับขาแล้วก็เสียบเข้าไป แต่ว่าดูว่าเจ้าเดชเพชรแกก็โต้ตลอดเลยคุณติ๊บดูสิ
แกชกแบบมั่นใจครับทางด้านของสิงห์เพชรครับจังหวะสุดท้ายไม่ยอมเสียเปรียบครับชกแบบปิดเกมปิดกล่องแต่ดูครับเพชรส่องแสงพยายามจะเร่งครับโยกไปขยับแข้งขวาได้แต่ว่าโดนหมัดซ้ายกระแทกและตีวนออกไปครับสิงห์เพชรไม่ยอมให้ถึงตัวแล้วครับตอนนี้เหลือนาทีเศษ
หลังไม่ยอมแตะเชือกแล้วนะครับเพราะว่าแตะเชือกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันหลบอาวุธไม่ทันครับสิงห์เพชร เพชรส่องแสงแยบนำทางมาครับแข้งขวาแต่ว่าจังหวะ วงในมันชัดเจนไหมแหมมันไม่ชัดเจนกรรมการจีรศิลป์ก็กดเข้าไปที่มุมครับแล้วก็แยกเวลายังเหลืออีก1 นาทีนะครับ
ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยจากไปไหนสักเท่าไหร่ครับเอาขยับเข้าไปเพชรส่องแสงเพชรส่องแสงเบิ้ลไป2แข้งโอ้แต่ก็คืนมาแหมเจ้ากันครับ
ภาพสุดท้ายมันเห็นชัดนะครับสองแข้งเพชรส่องแสงนี่ดูดีครับได้เฮได้เชียร์แต่ขวาเดียวของสิงห์เพชรมานี่ตุ้มแม่หนักแน่นแล้วก็ดูแบบ ชัดเจนครับเอายังไม่ละความพยายามครับเพชรส่องแสง
ครับ
โอกาสก็ยังมีแหละครับพี่บอลแบบนี้
แต่พอเวลามันงวดลงงวดลงครับ มันก็ทำให้ นี่ครับ กองเชียร์ฝ่ายแดง นี่ครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าไปมาอีกประมาณ20วินาทีครับ ตอนนี้มีอะไรต้องรีบทำแล้วครับจะมีจังหวะ ปาฏิหาริย์ช็อกโลกไหมครับคุณติ๊บ
เดี๋ยวลุ้นกันครับ10 วินาทีตรงนี้ครับยังมาครับศอก กะโดนทีเดียวก็ไม่ต้องนับแหละครับแต่ว่าสิงห์เพชรเองนี่เห็นครับพอช่วงท้ายช่วงปลายแบบนี้พละกำลังก็ลดน้อยลงไปครับจังหวะเงื้อจังหวะง้างนี่มองเห็นหมดแล้วครับ
หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับเดี๋ยวรอดูการรวบรวมใบคะแนนจากท่านกรรมการจิรศิลป์แล้วครับ นี่ครับพี่มุมแดงครับพี่มาลัยทองศักดิ์เทวันครับลูกพี่ใหญ่ ของค่ายเพชรเจริญวิทย์แล้วครับ นี่ครับ กรรมการจิรศิลป์เดินไปรับใบสุดท้ายหันมาชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับ ล้างอายได้ครับวันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ช